สวัสดีครับสำหรับตอนนี้เราก็จะมาพูดกันถึงวิธีการที่จะติดตั้ง Splunk ลงไปบน OS ของเรานะครับ ตัว Splunk install เนี่ยเราสามารถไป Download ได้จากเว็บไซต์ splunk.com ได้เลย ก็คือถ้าใครยังไม่มี Account ก็สมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าไป ส่วนใครที่มี Account แล้วก็ที่ปุ่ม Download นะครับ ด้านขวาบน หลังจากเข้ามาที่หน้า Download ก็จะมี OS ให้เราเลือกค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกัน ก็คือมีเกือบทุกแบรนด์สำหรับตัว demo ที่ผมใช้ก็คือจะเป็น Ubuntu 12.04 64 บิตนะครับ เพราะงั้นแพ็กเกจที่เราเลือกก็จะเป็น AMD 64 Debian ก็เลือก OS เลือกแพ็กเกจได้แล้วก็ทำการเซฟลงไปที่เครื่องนะครับเซฟไว้ที่ Desktop โอเค ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัววิธีการติดตั้งเนี่ยแต่ละ OS เนี่ยจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ ก็คือมันจะมี user interface ให้เราเลือกใช้อยู่แล้ว ดาวน์โหลดแพ็กเกจมาปุ๊บ เปิดตัวแพ็กเกจนั้นขึ้นไป แล้วก็จะมี option แล้วก็ user interface ให้เราใช้ว่าเลือกจะลงยังไงบ้างในส่วนของ Windows แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก command line tool อย่างพวก Linux อย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่มีตัว interface ให้ใช้นะครับ แต่ก็ไม่ต่างกันมากก็คือเราเปิดตัวแพ็กเกจขึ้นมาแล้วก็กด install หลังจากนั้น Splunk ก็จะ config ค่าต่างๆ โดย default ให้เราเอง โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นตัวแพ็กเกจ ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา เป็นเว็บไซต์เป็น installation GUI ของตัว Ubuntu เองนะครับ ก็กด install ใส่ password เข้าไป โอเค อันนี้ก็คือเตือนว่าแพ็กเกจนี้มัน bad quality ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็คือตัวมันเนี่ยไม่ได้ใส่ไว้กับ Ubuntu อยู่แล้ว แล้วก็ ignore and install ได้เลย คือขึ้นแบบเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ที่มันจะขึ้นมา เราสามารถลงด้วย command line ก็ได้นะครับ ก็คือเราไปที่ที่แพ็กเกจเก็บไว้ /home/ username desktop โอเค แล้วก็วิธีลงอย่างของ Debian ก็ dpkg -i นะครับ ตามด้วยชื่อแพ็กเกจก็คือ splunk แล้วก็โอเค ก็ผลลัพธ์ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราลงด้วย command line เนี่ย มันจะมีบอกด้วยว่าหลังจากลงเสร็จแล้วเนี่ย ให้รันคำสั่งอะไรเพื่อ start service แต่ว่าถ้าเกิดเราลงด้วย GUI เนี่ย พอเราลงเสร็จปุ๊บจะเห็นว่ามันก็จะบอกว่า installed นะครับ แต่ว่าไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นเลย ผม remove โอเคพลาดแล้วนะครับ โอเคงั้นผมปิดตัวนี้ไปก่อน ก็คือเดี๋ยวผมลงให้ดู ก็คือเรา remove package เดิมทิ้งไปก่อนนะครับ dpkg ลบ splunk โอเค ไม่มี privilege su ลบตัว Splunk Package เนี่ย เราสามารถเลือกที่จะลงด้วย user ที่ไม่ใช่ root ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีการ require permission หลาย ๆ อย่างว่าต้องใช้อะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อๆไปเราคงพูดถึงกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราลงด้วย root ไปก่อนแล้วนะครับ เพื่อความง่ายในการติดตั้ง โอเค ผม uninstall ไปแล้ว คราวนี้ผมจะติดตั้งด้วย command line ก็คือ dpkg -i splunk ต้องไปที่ home desktop dpkg -i splunk โอเค ก็นี่นะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการไป start Splunk เนี่ย ให้ไปที่ /opt/splunk/bin แล้วก็พิมพ์คำสั่ง splunk start นะครับ ตัวแพ็กเกจของ Splunk ทั้งหมดก็อยู่ใน /opt/splunk แล้วก็พอเรา start ขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราสามารถเรียก Splunk Web Interface ได้จาก URL นี้นะครับ port 8000 แล้วก็มา start Splunk ตาม command นะครับ /opt/splunk/bin/splunk start โอเค อันนี้ก็คือให้ accept นะครับ ก็ผ่านๆไป yes accept license generate key start service create folder ต่างๆให้ แล้วก็เริ่ม start Splunk daemon ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค generate key เรียบร้อย แล้วก็เราสามารถเข้าไปที่ URL นี้เพื่อเริ่มใช้งาน Splunk ได้เลย ผมก็เปิด Firefox ขึ้นมา URL เมื่อกี้ก็คือเป็นชื่อเครื่องแล้วก็พอร์ต 8000 นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ localhost colon 8000 ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือหน้าล็อกอินแรกก็จะมี pop up ขึ้นมาบอกว่า username กับ password ที่เป็น initial username password มาให้เนี่ยคืออะไร ก็เป็น admin นะครับ password ก็เป็น change me changeme โอเค ตัวนี้ก็จะบอกว่าให้เรา ทำการเปลี่ยน user จาก Change Me เมื่อกี้ เราสามารถเปลี่ยน password ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเรา skip ก็ได้ skip ก็คือจะยังเป็น Change Me อยู่ โอเค ตอนนี้ก็จะเข้ามาที่หน้าจอการใช้งานของ Splunk แล้ว ก็คือเนี่ยคุณติดตั้ง Splunk เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะยังไม่มีข้อมูลอะไร ก็จะเป็นเฉพาะตัว Splunk Instance แล้วก็ Splunk Web Interface ให้ใช้ การเริ่มใช้เดี๋ยวเราจะพูดถึงในตอนต่อไปนะครับคราวนี้ ตอนนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ